สุดเถื่อนขับเรือเร็วตีคลื่นเพื่อให้เรือกู้ภัยจมขอขอบคุณที่ไม่ยิงปืนใส่พวกเราชาวกู้ภัยอโศกเชียงขวัญมูลนิธิช่วยภัยประชาชน
เฮ้ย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 ถอยหลังไม่ไม่ถอยถอยถอยหลังมาถอยหลังมาถอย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 
นั่งดูน้ำตาจะไหลครับ
สัตว์
ทำไมถึงทำกับพี่น้องชาวอีสานของผมอย่างนี้ครับ พวกเราจะช่วยพวกท่านนะครับ ทำไมทำกับพวกเราอย่างนี้ครับ เป็นการเจตนานะครับ เรือลำนั้นที่มาทำตีขึ้นทำให้เรือพวกเราจมนะครับ ทั้งที่เห็นเรือพวกเราจมพวกเรายกมือโบกไปก่อนแล้ว แต่ยังไม่วกกลับมาช่วยพวกเราเลยนะครับ
อยู่นี่ อยู่นี่ แต่ว่ามันตกน้ำมันจมน้ำอยู่กับเมืองเนี่ย
นี่คือเหตุการณ์จริงครับที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวกู้ภัยอโศกเชียงขวัญทีมกู้เรือ แม่ชื่นนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในนามมูลนิธิช่วยภัยประชาชนภาคอีสานนะครับโดยท่านประธานทองคำนะครับ
จับคอยอเซสซอรี่ไหม
เราไม่ท้อนะครับ สู้ต่อขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเราทุกท่านครับ
บ่ย่านมันบ่ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเพราะว่าใส่ชุดชีพอยู่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
นับถือน้ำใจท่านประธานทองคำนะครับ
กลับมาเร็ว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 
นายสุบินเจริญแสง หัวใจนักสู้กู้ภัยอย่างแท้จริง
คือข้างหลังคือข้างหลังมันมีที่จับมันมีมันมีที่ขึ้นอยู่
ทั้งจากเลือดและจิตวิญญาณจากก้นลึกในของหัวใจอย่างแท้จริงพวกเราไม่ได้สร้างภาพนะครับ
บ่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 ปันบ่มีมองมีมองเหยียบครับ มีมองเหยียบจ้ะ
มูลนิธิช่วยภัยประชาชน จัดตั้งมากว่าเจ็ดปีเกือบจะสิบปีแล้วนะครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปไปไหน ไปไหน
มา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 จับไว้มาจับไว้เร็วๆมาจับไว้
เรือล่มเรือล่มอ่ะ
มาจับไว้มาจับไว้
ได้คุณ
เข้าไปเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนพี่
ไม่
มีมีใครไหลไหม มีมีคนไหลบ่อ้ำ